มาถึงนโยบายข้อสุดท้ายของคณะ Dr.Sombat Wongkamhaeng ซึ่งเป็นข้อ 12 ต้องบอกว่างานทั้งหมดทั้ง 12 ข้อท่านเห็นไหมครับว่ามันจะมีงานที่ต้องทำต่อเนื่อง งานที่สามารถดำเนินการได้ทันทีเฉพาะหน้า งานที่ต้องมีการบริหารจัดการดูแลอยู่อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทั้ง 12 ข้อเราจะจัดแบ่งเป็นระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว อันนี้คือปรับเฉพาะแผน 12 ข้อก่อน จริงๆแล้วเวลามาบริหารสภาทนายความนอกจากนโยบาย 12 ข้อที่ให้สัญญาประชาคมกับสมาชิกทนายความทั่วประเทศซึ่งเราจะต้องทำแล้ว เรื่องอื่นๆยังมีอีกหลายเรื่องที่สภาทนายความจะต้องดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่มีอยู่ตามพระราชบัญญัติทนายความ ดังนั้นเราจะต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมากำหนดแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวสำหรับภาพใหญ่ของสภาทนายความในอนาคตด้วย ภาพใหญ่คงจะต้องตั้งว่าสภาทนายความเราจะไปถึงจุดไหน เราจะเป็นแกนหลัก เราจะเป็นหน่วยงานนำเราจะเป็นองค์กรที่เป็นหนึ่งในการให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายอย่างไรในอนาคตจำเป็นที่จะต้องระดมสมองพี่น้องทนายความระดมสมองจากคณะกรรมการบริหารสภาทนายความระดมสมองจากประธานทนายความจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อกำหนดเป็นแผนเป็นเป้าหมายในอนาคต เพื่อเราจะเดินไปสู่จุดนั้น แผนระยะยาวอาจจะเป็น 5 ปี 10 ปีในอนาคตก็ได้ และกรรมการแต่ละชุดที่เข้ามาควรจะเดินต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ในอนาคตของสภาทนายความครับ